เอาอาหารไปด้วยของเล่นมัน
พี่เอานอนที่ไหน นอนที่ไหน
ฟังพี่อุ๋งแล้ว
อาหารมัน
อุ๋งนอนที่ไหนคะ พี่อุ๋งนอนที่ไหน
ปิดหน้ามันสิ
พี่อุ๋งนอนที่ไหน
จะไปปิดหน้ามัน
พี่อุ๋งนอนตรงนี้
วางไว้ที่ตัวมันอะของเล่นมัน
น้องเอพิวมาแต่โรงเรียนเนาะ
พี่อุ๋งเดินพี่เราไปกับลินแล้วเหรอ พี่อุ๋ง
อ๋อจะดูพี่อุ๋งนะคะ
ดอกไม้
ถือกล้องให้หน่อย
พี่ไปขอพี่อุ๋งแล้วไม่ได้ให้เองค่ะ
ลาพี่อุ๋งนะไปลาพี่อุ๋งนะ
ค่ะให้แบบป้าอุ้มใจ
จับช้องมา อ้าวหนูไม่ได้ถอดรองเท้าเหรอ ถอดแล้วเหรอ
ให้พี่เอาดอกไม้ไปให้เขาจะเอาดอกไม้ไปให้พี่อุ๋ง
ฟังเลยลูกเออ
เอาอีกค่ะ
หมดแล้วค่ะ
ก็พี่อุ๋งดำเนาะ
พี่ไก่ขุดดูสิ ขุดดูพี่อุ๋งสิ
พี่อุ๋งนอนหลับไปแล้วพี่อุ๋งหลับไปแล้ว
เราอยู่ที่ไหนคะ
นั่นไงอุ๋งหลับในนู้นอ่ะ
ไปไหน ไปคนดีไปหลา
ชุดนักเรียนนี่นะ น่ารักแท้ โอ้มีกระเป๋าด้วย
ไหนกระเป๋าใส่อะไรคะ
ไม่ใช่กระเป๋าดอก
อ๋อนี่กระเป๋าอยู่ฝั่งนี้เนี่ย มีแบงค์20
พี่ไก่ขุดดูสิ
อุ้ยดูไม่ได้ค่ะ พี่อุ๋งดับนานนานเลย
พี่เหรอ
เอ้พี่สวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะ
มองกล้องเลยลูกสวัสดีค่ะสวัสดีป้าลุงบอกดิ เดี๋ยวไหนพูดสิ อะไรเด็กนักเรียนไหนพูดสิ
ดูแต่พี่อุ๋งพี่อุ๋งหลับแล้วดูแต่พี่อุ๋ง เนี่ยบัตรนักเรียน ใหญ่เนาะ <laughs> ยาวเลยพี่เพียงหัวเพียงสิ ถึงหัวเข่าเลย
พี่ไก่ขุดดูสิ
อุ้ยขุดไม่ได้ค่ะ ขุดดูไม่ได้ เดี๋ยวสาวสก๊อยก็จะไปเห็นงาน
ตัวดำไหม
ต่อไปเห็นงาน
พี่อุ๋งตัวดำไหมพี่อุ๋งตัวดำไหม
ค้างไว้ มาพี่อุ๋งไม่ดำเลยพี่อุ๋งไม่ดำแล้ว
ตัวพี่อุ๋งดำ
กลัวพี่อุ๋งดำ
เราขุดดูกันสิ
ดูไม่ได้ ดูดิ ครบสุดเลยนน
อืม
ตะใส่ตะใส่ตะใส่สุด ไม่ไหวไหวโดนกล้อง โอเคเพื่อนพี่น้องได้สาวสก๊อยสิไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้มาส่งน้องอุ้งอุ้ง <laughs> ป้ามื้อนี้เฮาซอยกันลุมงานพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หลังจากส่งน้องอุ้งอุ้งแล้วมาเฮ็ดงาน พี่ทับ พี่ไม้มาซอยกันแพ็คเทียพี่ไม้แล้วพิมพ์อยู่ดังบ้าน <laughs> มาซอยกันเผาเนาะ นี่เด้พากันแพ็คสาวสก๊อยแพ็ค สาวสก๊อยแพ็คเดี๋ยวบ่ทัน เดี๋ยวสิให้เบิ่งงานเนาะ พี่จัดลงถุงนะ3ถุง สาวสก๊อยแพ็ค พี่กระทับ ลุมงานกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กล่องเฮาจักเป็นจั่งใดเป็นบุบๆบะๆหลังจากมาแต่เฮ็ดงานอยู่บ้านสาวสก๊อยกะ มาหาพี่กลับมาจากบ้านสวัสดี
สบายดี
มามื้อใดนะ
มา ได้2 มื้อแล้ว
2มื้อแล้วเพราะว่าข่อยบ่ได้มาเนาะบ้านนี้พี่เรามามื้อวันก่อนกับมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่2แล้วล่ะ
อืม เฮ็ดงาน2 มื้อแล้ว
เฮ็ดงาน2มื้อแล้ว แสดงว่าจะมาวันจันทร์ติเนาะมื้อนี้วันพุธแล้วเด้
แม่นมาฮอดวันอังเสาร์วันอังคาร
อ๋อเสาร์วันอังคาร
เสาร์วันอังคารเฮ็ดงานเลย
โอ้เว้นได้เฮ้ยมาฮอดก็เฮ็ดงานดูป้าพี่คือสิเมาคักบ่นึกว่ากลับบ้านเดี๋ยวกินหลายบ่
ว้ายเติบหนึ่งแหละ
บ่เบาๆเด้อเด้อเรื่องเบียร์เรื่องหยัง
หรือถามว่า FC เคยกินบ่พี่สาวสกอยเคยกินบ่ อันนี้คืออันตัวไอ้แมงอี
แม่งเอียงนะ จัก จันมันบ่
บ่แม่นแมงอีอ่อน
โอ้แมงอีดแมงอีดโอ้
แมงอี
ข่อยว่าแมงจักจั่นหรือว่า
นี่ตัวอ่อนเป็นจังซี่
แมงอีเออแมงอี
อันนี้คือตัวที่มันกำลังสิเป็นปีก อันนี้ตัวแก่แล้ว อันนี้ตัวอ่อนแต่ว่าตัวนี้สิแซ่บกว่า
เออ
นี่ตัวนี้สิแซ่บกว่า
ที่มันนางอีที่บ่
เอ
เออนะ
อ แต่ว่าตัวนี้สิแซ่บกว่าราคาแพงกว่า อันนี้ราคา200,000กีบ
เออ โอ้บ้านข่อยหักได้ยินแต่ชื่อมันแต่เขาเจ้าเอาบ่ค่อยเป็นนะเอาบ่ได้
มันอยู่ในกอไผ่
อ๋อนี่ก็ไป
ไอ้ตัวนี้บ่แพงบ่ได้ตัวแก่ๆนี่บ่แพงบ่ได้ตัวละ150,000แต่หมอนี่โลละ200,000
ป้าเป็นเงินบาทเนี่ย
อันนี้คือเป็นเงินบาทก็ประมาณ300กว่าบาท
ยัน 300พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้อัน แม่เพิ่นซื้อมาแล้วก็มาคั่วคั่วไว้แล้วก็นอกน้ำแข็งไว้
อ๋อ โอ้เราเฮ็ดสุกแล้วแต่เราก็มานอกน้ำแข็งไว้เนาะ
เออแล้วเราก็มาคั่วถ้าผู้ใดอยากทอดก็ทอดเอา แต่มันจะมีความมันเด้ไอ้หมอนี่มันจะมีความมันกว่า
โดนนะบ่นี่พี่
บ่โดนนะนี่เพิ่งเอามาแล้วก็เอามาเลยนี่
อ๋อ
ไอ้ถุงหนึงน้อยๆเด้เนี่ยได้ส่ำนี้
โอ้เราเฮ็ดไว้ให้เจ้าโดยเฉพาะจะเอามาบ่นี่
เนี่ย บ่แม่นข้อยคั่วเอาเองมันก็นอกเช็ดถุงแบบนี้มา
บ่
อันนี้คือเห็ดเผาะ
นึกว่าเตรียมไว้ให้ดู นึกว่าเตรียมไว้ให้ดูก่อนดูจะมาเทียมมา
เตรียม กะ เตรียมแล้วพอเราซื้อมาแล้วก็คั่วไว้แล้วก็นอกน้ำแข็งไว้ไอ้ถุงซ้ำนี่นะถุงซ้ำนี่นะแกะออกมาในซ้ำนี่
เออ ว้าของมันอันนี้มันแหน่นเนาะมันแหน่น
มันแน่นมันแน่น โลหนึ่ง200,000 200,000กับประมาณเกือบ300กว่าบาท
เนาะ โอ้แสดงว่า
300 กว่าบาท
มันเป็นของหากินยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันก็
ของหากินยากปีหนึ่งมีเทื่อนึง
เออมันก็แพง แต่มันก็บ่ได้เอาง่ายได้มันเอายากได้แม่งอันนี้
แต่ว่า ให้ สาวสก๊อยกินลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แต่เขาบอกว่าแซ่บ
เออ มาขอยสิซิมข่อยก็ได้ยินแต่อยู่ในต้นไม้เคยเห็น
แต่ ไปคั่วเบิ่งก่อนว่าแซ่บบ่ แต่ว่า
แต่ว่ามันหาสุกแล้วเนาะแต่ว่าเห็ดนี่เนาะ
มันสุกแล้วพอคั่วแล้ว
เออ เออ
ก็ไปคั่วอีกเทื่อนึงมันก็สิมีความมันแหน่จักหน่อย
อืม
แต่
อืมนี่
เอิ้นว่าหยัง
ป้านความมัน
มันเด้
ไข่อ่อน
เออมัน
เออไข่อ่อนเลยแหละ
ก็คือกัน กับอิหยังคือคนไทยเอิ้นรถด่วน
บ่
แม่งรถด่วน
อะไร <laughs> ข่อยยังบ่จักเขาเอิ้นแม่งรถด่วนอยู่ไทยนะ
อยู่ไทยแม่งรถด่วนมันอีกอย่างหนึงแต่ว่าความหมายว่าความมันของมันคือแม่งรถด่วน
เออ เออเออเออ อ้าบ่ได้จัก
แต่เนี่ยบอกเลยว่าแพงมากถ้าเป็นแมงแคงบ่แมงแคงอยู่บ้านนั่นโลหนึ่ง1,500 บาท
แม่งแข้งค่ะโอ้ยบ่ต้องกินดอกข่อย
เออ ต้องกิน
<laughs> บ่ต้องกิน
ซื้อมาซ้ำเนี่ยซื้อมาซ้ำเนี่ย
ขนาด
ไปตำแจ่วกินนั่น
เออแจแม่งแข้งอ่ะเนาะ
200 บาทก็ติดคอซ้ำบ่ได้กิน
มันได้จังวะ ของแพงหากินยาก
แต่มื้อนี้ signature ของเราคือมื้อนี้สิแกงเห็ดเผาะ
ปีดาสิแกงเห็ดเพาะเอามาจากบ้าน
บาทก็จะประมาณเกือบ400 บาท
เออ400อ้ายข่อยเว้าอยู่มื้อนั้นแล้วว่า
เกือบ 400 บาท
กันมันสิแพงขนาดนี้ก็บ่ต้องกินหรอกสูนะพากันค้ำ
เกือบ400 บาท อันนี้หนึ่งแล้วแล้วก็ใส่ถุงนอกน้ำแข็งไว้แต่มันกินรสชาติมันคือเก่าแต่ว่าถ้าเราสินอกดิบมันก็บ่แซ่บ
อันถุงซ้ำนี่นี่ เป็นร้อยผู้ใดนี่พ่อแม่พี่น้อง
เกือบโลบ่ได้นี่
โอ้แสดงว่ามันฟิตแน่นแน่นี่เบิ่งช่วงนี้แม่
ฟิตนั่น
เบิ่งจังซี่บ่ได้น้อยๆได้บักหลาย
ก็ไป
เออ
อันนี้อันคนน่ะหลายก็แม่งหน่วยซ้ำไปเยื่องนะ
แสดงว่าบ้านข่อยนะหาบ่เป็นบ่จักหา
หาบ่เป็น
เออหาบ่เป็นถ้าบ้านเพิ่นยังธรรมศาสตร์ดีทางสวรรค์นี่แม่นเด้ธรรมศาสตร์นะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาหน่อมงหน่อไม้อีบ่กลับบ้านค่ะ
บ่ได้ไปหา
โอ้โห ลูกพี่ นึกว่าสิเข้าป่าหาหน่อไม้แน่
เป็นพระราชินีอย่างเดียว
แต่
ถ้าให้เขามาขายให้อย่างเดียว
เออนะ อันนี้ก็แม่นบ่ได้ไปหาเองนะเพราะว่า ซื้อเอาสบาย
ซื้อเอามันก็บ่ได้แพงมากมาย
แม่นทางบ้านเจ้าบ่ได้แพงไงมากไง ทางบ้านข่อยนะโอ้แพงแฮง เป็นเห็ดเพาะเห็ดอันนี้
เฮ็ดเพราะอ่ะ ซื้อมากับโลเขามาขายให้กับ โล170,000แต่ก็ต่อเขา
เออ
ได้โล150,000
เออว่ะบ้านเพิ่นเนาะมันก็ต่อง่ายสิก็คักแท้
เนาน้องนุ่งเอามาขายให้
โอ
ก็เลยได้กิน
้ ดีแล้วขัวแต่อู้น่ากินเลยดิเฮ้ย
ลองชิมเบิ่ง บัวเลยแห้งมัน
เนาะยังมันได้ขันเท้าขัวนี่ตอนนั้นมันยังเย็นๆไงมันเย็น เอาได้บ่ดูความมัน อันก็ยังแสบเลยนะขนาดว่าบ่อันนี้
มันเป็นแม่อ่อนไง มันก็เลยแซ่บ บอกได้เลยแซ่บสมราคาค่ะ ราคา300กว่าบาทต่อกิโล
สมราคาเฮ็ดพอคือกันเขาบอกว่าขาจะแพงขนาดนี้หันผู้ได้บ่มาคันถือว่าโชคดีไป
แมน
กันผู้ได้มากนี่คือโจ๊กแพงกับเป็นของหยาไงพอเขาหยาเขาก็ซื้อ
อยู่บ้านนั้น นี่แม่เลยซื้อไม่กินทุกมื้อ เพราะว่าอยู่บ้านช่วงกลับบ้านฝนมันตกมันเลยออก มันออกช่วงฝนตก
ขายบ่แพงนะ
แมนเขาขายบ่แพงพอ บ่ต้องไปใช้นะ แม่ไม่ประเคน
เด้อนะ
เมื่อบ้านเป็นคุณหนู
อย่าพาแต่อย่ากลับมาเดี๋ยวคือเผากลับมาจ้ะบอกว่าก็ว่าพี่ก็เป็นเดือนโดดเด้อค่ะจะบ่ได้กลับโดนนะ พี่เราบ่ได้กลับบ้าน8 ปี
ค่อยว่ากันไหม
นะ
ปีหน้านี่กลับถึงแน่นอน
ถือว่าอีกอย่างกลับบ่แม่นช่วงเทศกาลนี่นะ อยู่กับบ่มีหยังเฮ็ด
นั่นแหละ เดี๋ยวปีหน้าค่อยกลับช่วงเข้าพรรษา งานบ่ค่อยมีกลับนาน
เออกลับส่งบ่มีงานเนาะมาอยู่เฮิงแหละ
ๆอันนี้ยังว่าพอมีงานเฮ็ดเนี่ย
มาปลูกไปเฮ็ดงานป่าเพ้อ
ถามว่าแม่อยากให้มาบ่เราก็บ่อยากให้มา
อ่า
อยู่บนก็บ่ได้หยัง เอางัวออกกินหญ้าแล้วก็มานอน
<laughs> บ่เบียกกันเหรอ
เออเวียกวัฒนะ เฮ็ดกับข้าวให้แล้วกิน เสาแรงแค่นั้นแหละบ่ได้หยังดอก ลูกสาวเดียวมุ่นขอนเพื่ออยากมาเอามาเอาเด้อ
<laughs> โสดว่าอะไรเนี่ย
โสดพ่อ
มันอร่อย
ลูกสาวเดียวมุ่นขอน
ได้แล้วพี่กำลังดี
โอเคป่ะ
อ่ะ
กระจันค่ะ
อันใดพอเห็นโตมันเขาก็ว่าจักรจันทร์อยู่ได้นี่มันขาย
แมงอี
แมงอีเออแม่นแต่ว่ามันขายกันซื่อๆเด้อแต่ว่ามันโมเมนต์แมงจักรจันทร์
แซ่บ ปวดคำเดียว
อร่อย
แซ่บ
เป็นกับแกมอย่างดี
แซ่บบอกคำเดียวแซ่บ
เฮ็ดเพาะผีแล้วแกงเรียบร้อยสิได้แต่ขันมีหน่อไม้ใส่จักหน่อยเนาะ
อืม
พอดีเบิร์ดเท่านั้นขันได้ หน่อไม้ใส่ เคี่ยวพื้นที่
อ่ะเอาไป
เดี๋ยวเขาเอาไปกัด
จบแล้วอันนี้
เดี๋ยวมาให้พี่ตาลซิม พี่
ยังไม่เสร็จนะมันมีในถุงอีก
ลองซิมดิ
อะไรอ่ะ
แมงจักจั่นนั่นแหละ คล้ายๆแมงจักจั่นรู้จักแมงจักจั่นนะ
ไม่เคยกิน
แมงอี
ไม่เคยกิน
มันจะคล้ายกันอ๋อดูว่าผีสีหูจักแมงจักจั่นซิมดูอร่อยมาก ผีก็บ่มีฟันเขียว มัน อร่อย เหมือนหนอนด้วงอ่ะเหมือนอะไรนะที่
แบบรถด่วน
เออนั่นแหละนั่นแหละรถด่วน คล้ายๆนะมัน แต่อร่อยกว่านะหรือว่าอร่อยกว่า
ไม่ได้เกินพอดี
โอ้ย
อร่อยดี
น่ะอร่อยปะล่ะ
ที่มันร้องจิ๊ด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 กลางคืนอ่ะนะ
เออลองอีอีอ่ะ
กินได้เลยเหรอ
พอพี่น้องเอ้ยอาจจะหกเลยเพราะว่าเราสกอยเห็นงาน
มันอร่อยดี
ของแพงจ้ะของแพง
แพงๆนะคะ
บอกได้เลยนั่นคือของแพง
มา แกงเห็ด มาสิมากินข้าวพอดีหิวข้าวพอดี
ยัง
พี่เครียดโตะก็เป็นยังซะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนจังผับต่อ
เดี๋ยวพี่โทรแจ้งนะ
ไปนำมายาน่าแซ่บแล้ว
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกับสาวสกอยเด้อ มาได้ถ่ายคลิปโดนไปถ่ายตั้งแต่เจ้าเมื่อ ถ่ายอยู่น้อยหนึ่ง หลังจากนั้นก็ถ่ายน้อยหนึ่งเราไปถ่ายเลยเป็นอาทิตย์เนี่ยไปถ่ายคลิปเป็นอาทิตย์ พอดีจำเจ้าเมื่อนะแต่ว่าเจ้าเมื่ออาทิตย์หนึ่งพอดี พอดีอาทิตย์หนึ่ง
ผมว่า2 อาทิตย์เด้อ
เออแต่ว่าข่อยอ่ะบ่ได้ถ่ายเป็นอาทิตย์ หลังจากที่เจ้าเมื่อหาข่อยก็ถ่ายอยู่ประมาณ2-3คลิป2-3คลิปค่ะ บ่ได้ถ่ายเลย
แกงเห็ดเพาะมันแบบคิดฮอดบ้านนะแบบแซ่บอ่ะ
แกงเห็ดเพาะสดๆ ได้ความ ได้กินอายความแบบสดใหม่
หนึ่งมาแล้ว แล้วก็ มาแกงที่
เพราะว่า เรื่องข่อยหันเคยซื้อไว้แต่ปีที่แล้ว แต่ก็ซอยแข็งไป มันมากินมันกับบ่อยากแซ่บไปได้เพราะมันแช่แข็งแบบโดนแห้งแต่ก็มีกินเห็ดเพาะแต่ว่าบ่ได้กินไหมแบบนี้ อันนี้เจ้าแช่แข็งแบบเจ้ามือ
ท้องน้ำมือก่อนนะ
2-3 มื้อเองซ้ำสดใหม่ๆ แม่อันนี้แซ่บแม่
แต่ว่าเขาจะให้มันสดอ่ะ
มันก็เผาเหนียว
หนึ่งก่อนหรือว่าคุกไว้ก็ได้แบบเขาต้มมันสุกแล้วเย็นแล้วเขาจะเอาเขาคิดไว้
จะให้มันสุกเนาะ
กินยังเดียว ที่รอ แม่ไหนตั้งแต่เดือน12ปีที่แล้ว มากินขโมยยังมันอยู่เก่า แต่เขาต้องเนยซุกไว้ ก่อนที่เขาเขาดู
แกงใส่บักบวบ
ยังแสบคือเก่าจีหรอยังมันคือเก่า มันได้เหม็น บางคนเลยแบบว่า
คนบ่มากเหมือนกันเนาะ
เก็บ เก็บไปเฮิงมันจะเหม็นมันไม่ความน้ำมันลา
อืม
อันโมเมนต์เดี๋ยวต้องเก็บใส่ขวดแล้วเก็บใส่ถุงคือเก่า
บ่ ใส่
คือขวดน้ำ
เพราะเพื่อนขอใช้เฮ็ดเพาะใส่ถุงไง
หยอดหยอดใส่ขวดน้ำแล้ว เดี๋ยวเก็บเป็นปี
นี่ข้าวอะไรข้าวเหนียว
อืม
เอาหน่อย
โอ้เสียดายที่กิน โอ้
อือหือ ระวังเด้อ แก้วหักไว้จะหยำน้ำแข็ง
โดนแล้วมันแข็งมันบาดปาก
พี่เพิ่นมานั่งเรื่องนี่แสดงว่าพูด
พี่บีโทรหาไม่รับว่ากินอะไร
อ้วนแห้งเราก็เลยบ่อยากเข้ากล่องให้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เลยดมกล่องสาวสกอย
นะ ไม่ได้โลภ <laughs> ก็เห็นว่าพี่เอ๋นั่งตรงนั้นไง
อ๋อพี่เอนั่งตรงนั้นฮะ
เอออ๋อแกงอันนี้พี่กินไม่เป็น
เออพี่เอ๋ก็กินไม่เป็นแล้วกินกับอะไรอ่ะ
ชิมดูชิมดูก่อน
อืมพี่ก็เลือกเอาลูกอ่อนๆลูกน้อยๆค่ะ
อ่อนทุกลูก
ตอนพี่กลับบ้านพี่ก็กินอยู่
ดูไปไว้นู่นยาย
อืม เอาลองชิมดูนี่ลองชิมดูเนี่ย
กิน ถ้าลูกแบบ
เนี่ยลูกเล็กๆอ่ะ
ที่บอกบี้อะ
อ๋อนะมานั่งเอาหุ่นลง
นั่นแหละลูกอ่อนๆนี่ก็มีลูกอ่อนๆอ่ะ
เอออย่างเงี้ยแหละ
อือหือ
มันอ่อนหรือมันแข็งเนี่ย
แต่ข้าวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่เอชิมหรือยังนี่ดูนี่
กินไม่เป็นอันนั้นอ่ะ
ลูกแมงเนี่ย อื
อืม
ม เขาไม่รู้จักของ
ไม่ต้องกิน
เพราะไข่เจียวมากพี่เอ๋งั้นอ่ะ
อร่อย
ไม่ต้องกิน
ไม่กินไม่ต้องมาทอดนี่มีไข่ไม่กินเลยไข่
พี่เอกินไม่เป็น
ให้ชิมเฉยๆลองดู
ไม่เอาไม่กินเดี๋ยวติดใจไม่เอาไม่กินเดี๋ยวติด
ลองดู
อ๋อกลัวติดใจ
หน้าตากินเป็นแต่นี่ตั๊กแตน
อืม กินไม่เป็น
ดีละ
อืมอร่อยอร่อยกว่าตั๊กแตน10
ดีละ
เท่า
ตั๊กแตนเนี่ยกินเป็น
อร่อยกว่าตั๊กแตน10 เท่า100 เท่า
อืม
เดี๋ยวพี่ตาลกินกับข้าวด้วยโห
ดีแล้วกินไม่เป็น หมูกินกับข้าวยิ่งอร่อย
ก็ไม่มีอะไรกินอ่ะเห็ดเผาะก็กินไม่เป็น ไข่ก็ไม่ทอดให้กินอ่ะ ก็กินอย่างนี้นะ
ไข่มีเหรอ
มี
ตูไม่ทอดให้พี่ตาลกินนะ
โอ้ย
กินเลยเดี๋ยวก็อิ่มอ่ะกินอะไรเยอะแยะ
ไอพอผิดแล้วก็กินมาไหลเพราะว่ามันแก่แล้ว มันมัน
นี่
เออทอดไข่กินดีกว่า
ดูอ่อนๆเนี่ย
ยิ่งแก่มันยิ่งมันแล้วพี่ตาลกินไม่เป็น
มีไข่เหรอ มีไข่เปล่า
สรุปก็มีแต่เรากับพี่จูนคือเยี่ยมมาก
โอ้ยไม่ต้องกินค่ะเปลืองค่ะ ของมันแพงค่ะ
ไม่ใช่อย่างเงี้ย
อะไร
ไม่ ที่เราเคยกินอ่ะลูกอ่อนลูกเล็กๆมันอ่อนมันยังละอ่อนนี่มันเดิมแบบ สำหรับห้องแบบพอดีมันนะ
นั่น
สำหรับห้องมันพอดีมันมันลูกใหญ่ ตอนนี้บอกไปหามันกำลังออกไม่แต่เดือนที่แล้วพุ
อืม
มันก็เลยมันกำลังอ่อน
เปิดแก๊สด้วยข้างล่างอ่ะ มาลองกินลูกแกะดู
ๆพี่เพิ่งกินมาได้เพิ่นว่ามันเหนียว ลูกเล็กมันก็อ่อนๆมันจะแก่อย่างเงี้ย
แล้วเขาก็เก็บมาใหม่ละ อันนี้ไปหาเองมั้ยหรือซื้อ
ซื้อ
อืม
หน้าตาเงี้ยไปหาเห็ด
โอ้พี่ยังอยากไปหาเห็ดหาหน่อไอ้นี้เลยเห็ดโคนเนี่ย เขาจะให้ไปป่ะไม่รู้อยากไปหาเห็ดโคน
โหถ้าไปหาตอนนี้มันเยอะ
อืม หน้ามันเยอะ
อร่อยมาก
จะทอดไข่จะตีไข่
<laughs> พี่เอไปทอดไข่ แล้วกินคือเฮาบ่เป็น แล้วกับคนไทยแล้วเราบ่เป็นคนอีสานเนาะมันคือว่าคนอีสาน
คนนครสวรรค์
คอนสวรรค์
กับคนมากรุงเทพพี่แล้ว
คนบ้านเดียวกับพี่นะ
นั่นแหละคนบ้านเดียวกับพี่บ่แม่นคนอีสานพี่ก็บ่แม่นคนอีสาน ถ้าแต่พี่ก็บอกอีสานได้ฟังอีสานรู้เรื่องแล้ว
อีสานแต่แม่
พี่หามพี่ฟังอีสานได้ย้อนว่าพี่มีลูกน้องเป็นคนลาวก็เลยบ่ฟังได้เนี่ยคนลูกน้องเบาลาว
อีบีเนี่ยเพิ่ง รู้จักภาษาอีสานแค่ปี2 ปีนี่
แม่พี่ก็เป็นคนลาวลาวส้ม
อืม
แล้วก็ตัวกินของกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ได้กินของแซ่บดีใจ พี่
ก๊อกก๊อกก๊อก ผิวจ๋า
เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
มีอะไรมาให้คะ
เอาไม่ต้องห่วงนะ
เคี้ยวข้าวด้วย
เอาไหมคะ
ข้าว
กินไหมคะ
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 ดูหน้า
กินไหมคะ กินไหมคะโอ้
ลองชิมดูอ่ะอะไร อะไร
รับค่ะรับเร็วรับเร็วขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่าทำไงเร็ว
พี่ก่อยด้วยเร็ว
เขิน
ทุกทีเลยพอเห็นกล้องปุ๊บอย่างเงี้ยไหนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
จี
อ่ะ อร่อยนะอันนี้อร่อยนะอันนี้
ขอบคุณค่าก่อนเร็วเร็วสิคะขอบคุณค่ะ ยกมือ
สวัสดีที่สวยเลยลูก
โอ้ย
ขอบคุณค่ะ อะไร
เป็นอะไรเขินน่ะ
อ่ะเราชิมให้ยายดูสิ ลองชิมหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
อ่ะหยิบมา
หยิบเอาเลยค่ะ
มาเร็วหยิบมาเร็วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวปิดกล้องก่อนเอ๊ะปิดกล้องก่อน ปิดกล้องก่อน
หยิบ
ปิดแล้ว
กัดดิ เอานั้นแหละ
ชิมนะ
ดึงเคี้ยวค่ะ ก็เคี้ยวไปด้วยกันนั่นแหละ
กินข้าวเลยกินนี่แหละ
มันเคี้ยวให้หมดปากแล้วก็กลืนเข้าไป
เป็นทุกคนนะ เหมือนจะหลับตาเลยนะพี่
แต่อีตัวเนาะเด็กหน่อยตื่นแต่เช้าเนาะไปโรงเรียนนะ
นะพี่ก่อน
ในเมื่อ
เปียก
ในเมื่อกรุงเทพ ในเมื่อกรุงเทพเนาะมันเป็นประมาณนี้มันใหญ่นะ มันก็คือมันนอกเลยเนาะมันนอกนั่นตื่นสายหลายคนรถปกติ มันจะนึกมากมันก็จะ ต้องตื่นแต่เช้า
อ่ะใส่ปากดีๆอ่ะกลืน
อืม
เออ
อ่า
อ่ะกัดสิ
กัดโชว์ดิกัดโชว์ก่อยดิฮัม
ชิมจ้ะ
อืม
เออ
ดูดิ
โอ้โห
ฟันดีจ้ะโอ้
นี่กินตรงตูดๆเลยตรง
คำโตๆเลยคำโตๆ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
กินตรงเหลืองๆ ตรงเหลืองๆ
อุ๊ยแกน่ารักอันนี้
เอ้ยมีแก้วใหม่แยะ
แก้วนี้คือครูเขาไม่ให้ไปโรงเรียนอ่ะ มันเป็นไอ เก็บความเย็นมันจะเขากลัวหลุดทับเท้ามันหนัก
อ๋อ
อ๋อ
เขาใช้พลาสติกก็ซื้อมาไม่รู้ตอนแรก
อ๋อ ตอนนั้นอะไรแก
ไว้ไปทะไปตอนโต
ต้องโตนะโตก่อนต้องค่อยเอาไป
เป็นไง ยัมมี่ไหม ฮะ อร่อยไหม
ไปเที่ยวสิคะคุณแม่
โอ้ไปหลายวันเลยเหรอ
เออไปทำกิฟต์อะมันขึ้นดี
โอ้เห็นหนูถือ
น้ำน้ำ
น้ำน้ำ
กระเป๋าใหญ่
น้ำ
น้
อะไรเงี้ย
นี่วางนี่ ที่ไม่น่าวางเลยปล่อยเลย
จะไปไหนเนี่ยก่อย ถือให้แอดไปหมดเนี่ย
เยอะใช่ไหม
อืม
ของเยอะแยะโอ้โหว่าแต่หนูตัวเองเหอะ
ใบเดียว
จะไปไหน
ใบเดียว
โอ้ ว่าแต่หนู
เจ๊ไปเจ๊บีเหรอ
ดูพี่กินกระเป๋าใหญ่
ไปเจ๊บีเหรอ
ไปแค่บีแล้วไก่ตูน
พี่ตาลไปใส่ดิพี่
ไอตูนมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
คุณนายเป็นไงแล้ว
สภาพ เพิ่งอาบน้ำมาลุงถ่ายอีกแล้ว
นะ มื อคุณนายแบบว่าโดน
เออโดนอะไรนิดโดนอะไรหน่อย
ลุงถ่ายน้องอีกแล้วทำบาปทำกรรมลูกอีกแล้วหนูค่ะ
เออ อืม
ทำไม
ลุงถ่ายอีกแล้ว
โอ้ไม่เป็นไร
ำพูดถึงถ้าลุงไทยผ่านทางนี้ก็จะแม่ก็จะไปเที่ยวด้วย
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ก็ใช่อ่ะสิ
เขาออกคนละทาง
ไอตัวนี้แม่อีแม่อยาก
เออ
แต่
ไป
ถ้า2,500ผ่าน
เออจะตังตรงไหนอะ
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังกรอบมันได้เป็นตังค์กันหมดแล้วตอนนี้
เพราะว่า เดี๋ยวลุงกลับมาจากส่งตาลลุงก็ออกกาญจนาเลยไง
เออเออ
นอกจากแม่นะเดินข้ามสะพานลอย
ไม่
ไม่จะไปตลาดไทยด้วย
มา อ๋อ
เขาบอกว่าไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เขาต้องรีบไปรับเด็ก
ผ่าน ทางโน้นปะ
ทางไหน
ทางไอ้ที่เรียน
ไม่
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านคนละทาง
คนละทางเลย
เหรอ
เขาไม่ได้ไปทางโน้น
ยิ่งไปใหญ่เลยจะ
เหรอ
<laughs> ไอ้หลุนมันไม่ได้ไปทางนู้น
ลุงเห็นหรอปะนี่ เห็น
เห็นแล้ว
นะ
หรอปะดู
ไอ้รุ่นไหน
ฮะเห็นแล้วเจ๊บอกว่า
ไอ้นุ่นน่ะ
ที่ของพี่อุ๋งค่ะ
อ๋อมันไปด้วยวันเนี้ย
ไม่ได้ไป ก็ทำงาน
อ๋อ อ๋อ
อืม
ไป
ไป
จะยกให้
ค่ะ ว่ามื้อนี้ลุงไปไล่ที่เฮ้ย มาส่ง
ไปลุงไปเที่ยว
ไปครับ
ลุงสูงยาวเข่าดี เดี๋ยวเอา กางเกงวอร์มให้ตัวนึง
ว่าแล้วได้เลย
ให้กางเกงวอร์มตัวนึง
ไหนไว้ไหน
พี่จะเดินทางไปไต่กับพีบี
แม่บอกว่ามีแต่เสื้อแล้วกางเกงล่ะ
แม่เขาไม่ได้ใส่เสื้อเขาใส่กางเกง
ไม่มี
ยังไงไม่เข้าใจนะ
กางเกงสีกระโถนไง
ไม้เกงกางเกงที่ตะโกน
อ๋อ
อ๋อ
เอาพี่ตูนอ่ะ
ตูนทำงานป่ะ นั่นน่ะเร่ง
โอ้โหจะไปเที่ยวยังทำงานอยู่เลย สาวสก๊อยกับสิไปพี่ก็ไปแยกทางกัน
โมไปเขาบอก
ไม่ไป แล้วพี่เขาไปเราไม่ไปแล้ว ถ้าพี่เขาไม่ว่าเราไปให้
งาน
นี่ใส่ตัวอย่าง
ไปลุงเขากลับไปกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะสายลุง
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม
บ๊ายบายไปเลยไปเที่ยวคนเดียวเลย
ร้องไห้นะ
สาวสก๊อยกับสิไปตลาดไทยกับลุง ให้ลุงไปส่งอีกเด้อ พี่น้องเอ้ย
บอกเขาไป
จ้า